สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ ลุงช่างปลูกต้นไม้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะปลูกต้นไม้รอบบริเวณตรงนี้นะคะ ต้นไม้บริเวณตรงนี้นะคะนี่นะ ตรงคันดิน นี่
ไปช่วยลุงแล้ว กินอิ่มแล้วล่ะโอ้โหกล้วยลูกนึง
ไอ้ต้นไอ้เนี่ย ลุงก้ามปูต้องเอาไปปลูกแซมในนู่น ให้
โอ้ยใครจะปากกล้ากินต่อเนี่ยดูดิ
ป้าเนี่ยปลูกแซมทางนั้นน่ะ
เอาสเละเลย
แล้วต้นปิยธรน่ะ
โอ
อยู่ตรงเกาะกลางบ่ครับ
้
แม่นมงโพดบางอย่างนะ
โอเคครับได้ได้ได้
ลาน่ะ รอแค่ข้างก็ได้มั้งครับว่า
ครับผมครับผม
นี่ที่ปลูกไทยจะว่าเอา
ก็สวนหย่อมหมดละงามแล้ว
สวนยอมมาแล้ว
หลังห้องน้ำ
ฟังของน้ำก็ได้
ครับหลังห้องน้ำปลูกแทนอัน โคกอันนั้นนะ
ห้องน้ำมันยังไม่สำเร็จตรงนั้นหรอ
เออปลูกมองนี้ก่อนเอาปุ๊บอ่ะใส่ปุ๊อ่ะ
ปุ๊เนี่ยปุ๊
ปุ๊บอีกแล้ว
อุ้ยอีกแล้วบ่
ก็จังว่าข่อยเจ็บแอวจังห่วย
เออล่ำเด้บัดนี้ ปะเฝ้าไปไป
ล้ำบ่ได้ใส่แอวครับล้ำนะ
ลำบ่ได้ใส่แอว
ก็สิบ่ได้ย่วงๆคือเก่าบ่เฮ้ย
เออแม่กว้างแหละลุงเรายังเห็ดเป็น
มีป้าตุ๊กมานะลูก มินจ๋า
เอ้ยล้ำบ่ได้ใส่แอวเอ้ย
มินจ๋า มิน
มีกี่เดียว
อะไร
ไปเอา รถกระบะก็ได้ไปใส่ไป
ใส่มาเยอะเลยเหรอครับ พี่ต้นครับประมาณ
เอามาหมดเลยถ้าจะเอามาหมดเลย ไปลำที่จะได้ปลูกต้นไม้กัน
เออหน้าเด็ก ยังบ่
นี่ครับผมป่ะ
คนยังบ่ครบ
กุญแจลงไว้ตรงไหนครับ กุญแจรถ
นั่นแขวนนั่น
เฮ้ย
ไม่ก่อน
โอ้ สวยลื่น สวยลื่นต้องมีไหนหอยอยู่ไหน
เอ้า
แนวเขียนอีกแล้วจิ
ให้พี่ทำไม
เอาก็เปียให้พี่ไหว้
แม่บัดนั้นมาปลูกกันนั่นเด้บัด
ไป
ใช่เดี๋ยวมาที่บัด
ไปมิวปะ
เอาไฟก็อยู่แถวนู้นนู่นน่ะ
นี่นะลุงช่างก็ปลูกต้นไม้รอบนะบริเวณ ตรงคลองน้ำนะคะเดี๋ยวพา FC เดินดูเนาะนะคะ พอดีเราเพิ่งรำเสร็จนะคงไม่ทันได้ช่วยลุงช่างปลูก ไปเดี๋ยวเราก็มาเดินชมแล้วกัน ว้าวสวยงาม นะ ต่อไปตรงบริเวณตรงนี้ก็จะมีแต่ความร่มรื่นนะคะ นี่สวยงามเลยนะคะ นี่นะคะลุงช่างนำต้นไม้มาปลูกแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นด้วยนะคะ เพิ่นปลูกอะไรตรงไหนอีกเนาะนะเห็นคนมาหนึ่งคันรถเลยเมื่อกี้ นู่นนู่น FC นู่น นู่นนะคะ น่าจะปลูกต้นไผ่หรือเปล่า ปลูกต้นไผ่แน่นอนเลยนะคะ นะปลูกต้นไผ่ตรงนู้นนะคะนู่นนะคะตรงด้านหน้านะ เนี่ย เพิ่นเอาไผ่มาปลูกแล้วนะคะไผ่ที่นำมาจาก คุณแม่ที่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่เราไปพิษณุโลกนะคะ นะก็ลุงช่างก็ได้นำมาปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะต้นสนด้วยนะคะต่อไปตรงนี้ก็จะมีแต่ความร่มรื่นนะคะต้นไม้ก็จะโตขึ้นนะคะปาดพี่น้อง โหเขียวนะมืดมาแล้วนะคะไม่รู้จะตกตอนไหนนี่พี่น้องนะ ไม่รู้จะตกตอนไหนเนาะนะคะ ไปเดี๋ยวพา FC ทุกท่านนะคะ ไปดูนะ ที่ดินเราดีกว่าโอ้คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลยจ้ะไป โอ้โหดูผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งแบบเขาแบบ มาเองนะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไปเดี๋ยวเราพาเดินไปดู สาธุพ่อปู่ถูกรางวัลที่หนึ่งเธอจะได้เงินสร้างบ้าน นะคะก็ฝาก FC ช่วยสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะเยอะๆนะคะในช่องแอนแฟมิลี่นะหรือช่องน้องเฟิร์นก็ได้นะคะ นะแล้วก็มาชมคลิปเยอะๆเด้อนะคะจะได้ มีเงินสร้างบ้านกับเขานะคะ FC อันนี้ต้นไม้กั้นดินไว้หรือเปล่านี่ ตรงนี้ดินก็เซาะออกหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเจอฝนหนัก นี่เซาะออกหมดเลยพี่น้องอู้เป็นรูโบเลยครับพี่น้องปาดเป็นรูโบเลย นู่นนะเซาะขนาดนี้เลยนะพี่น้องดูเพราะเรายังไม่ได้มากั้นดินเนาะ นะคะ ต้นมะม่วงนะคะก็ อันนี้ยังไม่ได้มา ตัดกิ่งออกเลยนะคะเนี่ยเพราะว่า เจ้าของที่เราสั่งต้นไม้มาเนาะก็บอกว่าสามารถนะตัดกิ่งออกได้นะ แต่เราต้องดูลักษณะการตัดกิ่งด้วยนะคะว่าจะตัดแบบไหนนะ ตัดแบบไหนนะเพราะว่าเรากลัวตัดแล้วมันจะไม่ออกนะ เดี๋ยวเราจะไปค้นดูใน YouTube นะคะวิธีการตัด กิ่งนะต้นมะม่วงนะคะ <laughs> นะคะเพราะว่ามันเป็นต้นพันธุ์เตี้ยนะคะเขียวเสวยใหญ่นี่นะคะเขาบอกว่าลูกหนึ่งเป็นกิโลนะพี่น้องนะ เนี่ยลูกหนึ่งเป็นกิโลเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ นี่มะม่วงขายตึกนะพี่น้องเป็นมะม่วงพันธุ์ที่อร่อยมากๆเลยนะคะอยู่จังหวัดแถวๆนะจังหวัดฉะเชิงเทรานะนี่ค่ะเราสั่งมานะอู้ตรงนี้เขาออกอุ้ยเขาออกยอดแล้วพี่น้องนี่เขาออกยอดแล้วนะเพราะวันก่อนเอาปุ๋ยมาใส่ นี่เอาปุ๋ยขี้วัวมาใส่แล้วนะคะ อันนี้ก็ลิ้นจี่นะนี่ลิ้นจี่ ลิ้นจี่อันนี้ก็พันเหมือนกัน นี่ค่ะอันนี้ก็พันเขียวเสวยนะคะอันนั้นพันขายตึก นะโอ้หญ้าเริ่มมาแล้ว ต้นไม้ต้นอะไรก็เริ่มออกมาเยอะแล้วตอนนี้เนาะ นะพอมันเจอฝนนะคะนี่ขนุนนะ FC โอ้โหขนุนหนุนนำนะอันนี้อยู่หลังบ้านเลยนะ อันนี้ปลูกอยู่หลังบ้านเลยนะเนี่ยกำลังออกยอดสวยงามมากๆเลยนี่ โอ้ย ไม่น่าเชื่อว่าแอนแฟมิลี่จะปลูกขนุนนะคะขึ้นนะ <laughs> นะโอ้ดู นะ เขาเรียกว่าหญ้าเยิงนะก็เริ่มขึ้นแล้วนะแต่อันนี้เป็นของสวนยางเนาะทางฝั่งนู้นนะคะ ของเราก็ตรงนี้นะคะ หญ้ามาเริ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็จะเลื้อยเข้ามาโอ้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่งูนะ <laughs> นะนี่ค่ะ นะเราต้องหาอะไรมาถากถางถากถางถากถางนะต้นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนี่ ต้นเริ่มใหญ่แล้วนะคะ โอ้ ต้นยางนาก็เริ่มผลิตใบใหม่แล้วตอนนี้ นี่ค่ะใบเก่าก็ร่วงโรยใบใหม่ก็เริ่มมาแล้วเนี่ย นะคะ ตรงต้นยางนานี่ก็จะมีเชื้อเห็ดนะเชื้อเห็ดระโงกแอดแอนเอาเชื้อมาไว้แล้ว นะเอาเชื้อมาไว้แล้วนะสาธุขอให้มีเห็ดกินเถอะนะคะ เนาะ นี่นะคะ FC มาชมภาพบรรยากาศยามเย็นนะคะที่สวนนะคะ ที่ดินเรานะตอนนี้นะหญ้ากำลังขึ้นแล้ว เนี่ยค่ะหญ้ากำลังขึ้นนะท้องฟ้าดูนู่น นู่นนะคะฟ้าฝนจะมาแล้วพี่น้อง ฟ้าดูท้องฟ้า กำลังจะมาแล้วนะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครึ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 ม ไป นี่เวลาเราไม่มีน้ำเราก็จะมาวิทน้ำตรงนี้แหละไปรดนะคะ เพราะว่ามันจะมีแอ่งน้ำไว้ให้เรารด น้ำมันก็จะไหลไปไหลไป เนาะ นะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ นะบรรยากาศดีมากเลยนะ สาธุสาธุให้ขอให้ลูกถูกรางวัลใหญ่เถอะลูกจะได้สร้างบ้านเนาะพ่อปู่เนาะ นะคะก็ฝาก FC เป็นกำลังใจให้กับทาง น้องแอนนะคะ แล้วก็น้องเฟิร์นน้องฟางด้วยเนอะนะคะ พี่น้องนะคะจ้ะ ช่วยดูคลิปให้ด้วยเด้อจะได้เอาตังค์มาสร้างบ้านเด้อพี่น้อง สานฝันให้เราแม่ลูกด้วยเด้อนะคะ พี่น้องนะคะจ้ะนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านมากๆเลยนะคะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะเพราะตอนนี้นะคะ ฟ้ามืดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านฝากผลิตภัณฑ์คอลลาเจนนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะนะที่แอดมินนะคะ หรือติดต่อแอดแอนได้นะคะ ID Line 0863864195 นะคะ 0863864195 หรือเบอร์โทร 0984042386 นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อในนามช่องแอนเฟมิลี่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ